ไปดูที่มีไหมแถวๆก็มีอยู่นะ
มีแต่รอยดูด
นะคะตอนนี้เรากำลังนั่งเรียงรอการสักนะคะเป็นการสักครั้งแรกเคยสักไหมเคยสักผิว <laughs> อันนั้นมันไม่นับไหม
นับไหมอ่ะ
DjpingPing Hut Chu
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดีเจปิ๊งปิ๊งฮัชชูนะคะโอ้เสียงรถไปไหนอะวันนี้นะคะเรามีผู้ติดตามหนึ่งคนมาด้วยแตงโมค่ะ
สวัสดีค่ะ เพื่อนหนูที่ห้องอ่ะ ดูแบบเขาเรียกว่าดวงราหูอะไรสักอย่างมันมันเป็นวันอะไรสักอย่างวันนี้เขาบอกว่าดวงของหนูอ่ะราศีหนูวันนี้เขาห้ามพูดหยาบห้ามเหวี่ยงห้ามวีนค่อยเหวี่ยงค่อยวีนหลังวันอังคารก็คือพรุ่งนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นไรอะ
รถมันดู รถเสียเบรกสะบัดเบรกสะบัดเบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุด
ไปให้ถึงก่อนนะลูก
เออลูกอย่าเพิ่งลงเนี่ยสิ
ใช่
มันเป็นอยู่ดีๆมันก็เหมือนไม่ออกอ่ะแกไม่ได้คาดเข็มขัดหรือเปล่า
เออ นี่ค่าเข็มขัด
รถก็เลยเหยียบไม่ออกเหรอไม่ใช่วะ
เกี่ยวปะไม่ได้ขับนานอ่ะเนาะ
เออเออดูก่อนหนึ่งครั้งอุ้ยเหี้ยไอ้เหี้ยแล้วไง
ว้า ย อ้ายฉันต้องคาดเข็มขัด ทุกคนอยู่ในแบบ
ใช่
ช็อต feel มากปลอดภัยนะคะ
วันนี้เราจะเดินทางไปประมาณห้าสิบนาที
มีประกันใช่ไหม วันนี้เป็นเป็นเป็นวันที่ห้ามพูดหยาบห้ามเหวี่ยงห้ามวีนนะคะเหวี่ยงวีนได้หลังจากพรุ่งนี้เพราะว่า
วันนี้เราจะกินเจด้วยเออ
ใช่วันนี้เราจะกินเจนะคะ
เจปนิสฟู้ดนะคะ
<laughs> ตอนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ายังมีพระบิณฑบาตอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเราอยากใส่บาตรแต่ว่าพระกับวัดยังไม่รู้ค่ะ
แล้วคือว่าจริงๆอ่ะนัดกันมาแล้วถือกล้องเอียงทำไมเดี๋ยว
จริงๆเรานัดกันมายังไงนะคุณ
นัดกันมาว่าธีมก็คืออะไรนะเสื้อขาวกางเกงวอร์มมันมันกางเกงวอร์มตรงไหนถามหน่อย
ใช่ อ่ะให้ดูนะทุกคน
อ่ะอันนั้นแต่นั้นก็ยังมีธีมขาวอ่ะว่าว่าเขาไม่ได้
แต่แต่แต่ยังคงคอนเซปต์ธีมขาววันนี้แบบเน้นว่าเป็นสาวบริสุทธิ์แต่ข้างๆนี่ก็คือบอกไม่มีชุดแต่ใส่เขียวแป๊ดมาเลย
โอ้ ตัวเนี้ยคือแบบว่าเราใส่รองเท้าส้นสูงไง
ชุลมุนนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่ได้ขับรถนานแล้ว
ดู เราต้องเอาอุปกรณ์อันนี้ออกก่อนรองเท้าแล้ว
ก็คือไม่ใส่รองเท้ากันนะคะ
ใช่มันอันตรายแต่เรา
จะมั่วๆนิดนึงนะคะจริงๆตอนนี้เราต้องแบบอาจจะใกล้
เกียร์เกียร์เกียร์ดีเดินหน้าอันไหนวะ
จริงๆเวลานี้เราควรใกล้ถึงบางบัวทองแล้วที่เราจะไปแต่ว่าตอนนี้เรายังขึ้นทางด่วนกันอยู่อีกนะคะ
ใช่ ใช่ ปกติเนี่ยแตงโมเป็นสายมูปะ
ไม่เลยไม่ไม่ไม่เคยมูเลยแต่ว่าแต่ถ้าไหว้พระอะไรเงี้ยก็ก็ไหว้ไหว้บ่อยไหว้เยอะแต่ว่าสายมูแบบมาทำอะไรแบบเนี้ยไปเข้าสำนักอะไรเงี้ยไม่เคยเลยครั้งแรกเลยนะคะเปิดประสบการณ์
เหมือนกัน วันนี้จะพาแตงโมนะคะไปมูเตลู
เดี๋ยวกลับมาว้าวุ่นเลยทำไงอะแบบผู้ชายมาจีบเยอะแยะว้าวุ่นเลยทำไง
เขาเขาให้ได้งานเยอะๆปังๆนั่นสิ
อ๋อเกิดแบบมีเสน่ห์เข้าวงเข้าหาแย่เลยนะผู้ชายต่อยกันแย่งกันเนี่ย
ตอนนี้อีกประมาณสิบสี่นาทีถึงเราก็เลยจะหาที่แบบว่าทำบุญใส่บาตรก่อนแล้วทีเนี้ยเราเหลือไปเห็นเนี่ยพ่อค้าเขาใส่ชุดสีส้มเห็นปะตรงนั้นอะแล้วเราคิดว่าเราเป็นพระเราก็เลยจอดว่าเราจะไปใส่บาตร
พี่คะ แถวนี้ยังมีพระเดินผ่านอยู่ไหมคะบิณฑบาตอะค่ะ
ยากเนอะคนบาปจะทำบุญเนี่ยมันยากตามล่าหาพระงั้นเดี๋ยวเราดักรอพระตรงนี้
คนบาปเนี่ย บาปเยอะ เรารอพระเดี๋ยวเราไปซื้อของกันก่อนดีกว่าถ้างั้น
แล้วเดี๋ยวเราก็ อ่ะ ไปค่ะวันนี้เราจะ
มีร้านชา
ถือศีลกินเจ แล้วก็ไปมูกันใส่บาตร
นี่ไงพระกินอันนี้ได้ไหมฟักทองให้พระไปทำกับข้าวเองพระใครจะพาไปทำกับข้าวเอง
ไม่เอาเจ็บฟัน แค่คิดก็ผิดละ ไปกันเลย เมื่อรถเราไม่มีเพลงนะคะเราแตงโมบอกว่าจะร้องเพลงให้ฟัง
ค่ะ ลมหายใจออก ดังมีท่าด้วยดังดอกไม้บาน
เพลงอะไรอ่ะ
ถ้าตอนอนุบาล อนุบาลครูจะให้เพลงนี้ในการตอนเช้าเช้าอ่ะ
เพลงเพลงแบบตอนเช้าๆอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน
ขอเพลงที่มันแบบอินอินโดนใจหน่อยได้ไหมอะที่มันร้องได้อะไม่ไหวนะ
อนภา เจ็บแค่ไหนฉันก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่
อ่ะ ก็จะฝืนแกล้งทำว่าไม่เป็นไร
บอกใจ ที่มันอ่อนแอตอนนี้พี่บอยต้องเข้าแล้วนะเนี่ยพี่บอยเจ้าของเพลงอะต้องมาเป็นสปอนให้เรานะ
มันอ่อนแอ ตอนนี้ ทน อยู่แต่ตอนเนี้ยอาหารเจ
นี่ไงอาหารเจ๊
อ้าวเจออาหารเจไอ้เหี้ยจอดรถยังไงก่อนเฮ้ยไม่มีที่จอดรถ
นี่นี่นี่
ไหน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 วินี่ไงเจอแล้วร้านอาหารเจร้านแรกเลย เราจะได้กินไหมเนี่ย
ต่าง
เยี่ยมมาก ขอดูก่อน
ไปกินข้าวแกง
ได้แล้วภารกิจที่สองเราอาหารเจนะคะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกันไป
นี่นะคะ ได้ข้าวกันมาคนละกล่อง
เดินไปเลย วาสนาผู้ใดเนาะแรกๆก็วาสนาหลังๆก็คือเจ้ากรรมนายเวรชัดๆนี่แล้วเราก็จะเดินผ่านอย่างนี้
แล้วเราก็ลืมกล้อง
เดี๋ยวเรารีบกลับมาเอากล้อง อ่ะลองชิมก่อน อันนี้เป็นอาหารเจมื้อแรก หลังจากที่เราคือวิงไม่ได้กินเจมาตั้งแต่ตอนเด็กเลยอะปกติเคยเคยกินเจล่าสุดปีไหน
ปีที่แล้ว
จริงเหรอ
ใช่แหละจำไม่ได้ว่ากินได้วันหนึ่งหรือว่าสามวัน
เห็นหน้าอย่างนี้ เพราะว่าที่เนี่ยเขาบอกว่าเขาดังเรื่อง ลงนะหน้าทอง แล้วก็ อาบน้ำมนต์ก็คือเยอะมี
แล้วก็มัน แล้วก็มีสักสักเป็นสัก
หลายอย่าง จะสักไหม
ดึงดูดตับบนและตับล่างคืออะไรวะ
ไหนดูที่มีไหมแถวสักก็มีอยู่นะ
มีแต่รอยดูด
นี่น้ำทิพย์นะคะ ก็เป็นคนที่แนะนำมาแนวแนะนำมานะคะและยังไม่รู้เลยว่าตัวเองทำอะไรบ้าง วันนี้วินก็มาลงนะหน้าทองเก้าจุด แล้วก็สาวน้ำตาเทียนนะคะ สาวน้ำตาเทียนเขาบอกว่าเป็นการปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากชีวิตเราไป เอ้าแตงโมล่ะ เอ้าแตงโมหายไปเลยเหรอเขา นะคะตอนนี้เรากำลังนั่งเรียงรอการสักนะคะ เป็นการสักครั้งแรก เคยสักไหม
เคยสักคิ้ว
<laughs> อันนั้นมันไม่นับไหม
นับไหมอ่ะ
เมื่อกี้คือแบบจักรจีมากไม่เจ็บนะ ไม่เหมือนคนไปแบบว่าเอาของใส่ตัวนะเหมือนคน
ใช่ มันกลับมาแล้วหมองคล้ำมาก
โดน ตากแดดกันแบบ
หน้าดำหน้าแดงเหมือนไปแบกปูนกลับมา
แล้วอาหารเจนะ พอเราเริ่มจะกินเจปุ๊บกินเจ ไม่มีร้านขายอาหารเจให้เรากินเราก็ซื้อข้าวเซเว่นอาหาร
ตอนไปอ่ะร่าเริงพูดมากกันเยอะมากๆ ตอนนี้ก็แบบพูดมากแหละแต่พูดน้อยลงแบบพูดแบบ
นี่มันน้อยลงแล้วเหรอ เจอกันคลิปหน้าไปนะไปไปมูไปมูไปมูต่อ
อุ้ยหน้าก็สวยอยู่นะ
เออ
คลิปหน้าเดี๋ยวไปมู
โลกทั้งใบกลายเป็นพิงพิงได้แต่ปิ๊งปิ๊งปิ๊งเพราะเธอคือคนที่ใกล้ชิดลองกลับไปคิดคิดคิดให้อยู่ในสายตาเขาสักนิด